สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชานาฏศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูชื่อครูแพรวนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ ไปดูกันเลย มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด สาระที่สามนาฏศิลป์สศลา สามจุดสอง เข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างนาฏศิลป์ ประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรม เห็นคุณค่าของนาฏศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทยและสากล ตัวชี้วัด สศลา ป สองทับสอง เชื่อมโยงสิ่งที่พบเห็นในการละเล่นพื้นบ้าน กับสิ่งที่พบเห็นในการดำรงชีวิตของไทย สศลา ป สองทับสาม ระบุสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในการละเล่นพื้นบ้าน การละเล่นพื้นบ้านของไทย เป็นการละเล่นที่มีความสัมพันธ์กับวิถีชีวิตของคนไทยมาช้านานนะคะ พบว่ามีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เช่น การเล่นว่าว ลิงชิงเสา และปลาลงอวนนะคะ ซึ่งการละเล่นแต่ละอย่างจะแตกต่างไปตามสภาพท้องถิ่นนั้นๆ การละเล่นพื้นบ้านของไทยเล่นเพื่อความสนุกสนาน สร้างความสามัคคี ความบันเทิง และยังสะท้อนถึงการประกอบอาชีพของคนไทยด้วยนะคะ เช่น การละเล่นงูกินหาง แสดงถึงความรัก ความผูกพันของพ่อแม่ลูกนะคะ การละเล่นรีรีข้าวสาร แสดงถึงอาชีพการทำนาค่ะ การละเล่นเดินกะลา แสดงถึงการนำวัสดุธรรมชาติมาประดิษฐ์เป็นของเล่นของใช้นะคะ การละเล่นตี่จับ แสดงถึงความมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยสี่ภาคมีมากมายหลายชนิดเลยนะคะ บางชนิดมีกฎกติกาในการเล่น บางชนิดไม่มีกฎกติกา มีลักษณะการเล่นและการเรียกชื่อต่างกันในแต่ละภาค ดังนี้ การละเล่นพื้นบ้านภาคเหนือ ได้แก่ ตี้หรือตี่จับ สิกชุงชา หรือเล่นชิงช้า สิกขอบแคบ หรือเดินกะลา หมากขวาง และตีกะโหลงนะคะ การละเล่นพื้นบ้านภาคกลาง ได้แก่ งูกินหาง ตีไก่ ว่าว หมากเก็บ โพงพาง ตี่จับ และขี่ม้าส่งเมืองนะคะ การละเล่นพื้นบ้านภาคอีสาน ได้แก่ ไม้หึ่ง แย้หลงฮู หรือแย้ลงรู เดินโถกเถก ไม้แก้งขี้ช้าง และเตยนะคะ การละเล่นสุดท้าย การละเล่นพื้นบ้านภาคใต้ ได้แก่ หมากขุม เสือข้ามห้วย กรือโต๊ะ หลักจน และเสือกินวัวนะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียนทุกคนทำใบงานเรื่อง การละเล่นพื้นบ้านของไทยนะคะ จากนั้นถ่ายรูปลงไลน์กรุ๊ป พร้อมกับเขียนชื่อนามสกุล ชั้น เลขที่ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง การละเล่นพื้นบ้านของไทย วันนี้นักเรียนทุกคนได้รับความรู้เรื่องการละเล่นพื้นบ้านของไทยมากเลยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะนักเรียน